โอ้ยกว่าจะทำงานบ้านเสร็จได้เวลาดูซีรีส์สักที กำลังถึงตอนสนุกเลยวันนี้จะดูให้จบเลย พระเอกหล่อเวอร์ โอ้โหเจอแบบเนี้ย แม่ใจละลาย
เออ นี่เพื่อนเจ๊ไปดูอวตารมาบอกว่าโคตรสนุกอ่ะ
โอ้ยเจ๊อย่า spoil ดิ
เจ๊ยังไม่ได้ spoil เลย เจ๊แค่บอกว่าเพื่อนเจ๊ไปดูมาบอกว่าโคตรสนุก
สนุกมากไหมเจ๊
ก็น่าจะสนุกมั้งเพื่อนเจ๊บอกอ่ะ ไว้พวกเราไปดูกันบ้างไหม
เออเอาดิ โอ้ยแต่ภาคที่แล้วอ่ะสนุกนะภาคนี้ก็น่าจะสนุกเหมือนกัน
เออใช่ภาคที่แล้วโคตรสนุกเลย
จริงหนุกจริงภาคที่แล้วอ่ะนี่รู้หรือเปล่าภาคเนี้ย3 ชั่วโมงกว่านะ
3 ชั่วโมงเลยเหรอ
เออดิ
จะดูซีรีส์มาเสียงดังกันอีก นี่ เสียงเบากันหน่อยแม่จะดูซีรีส์
แม่ก็ดูไปสิเพราะเราไม่ได้กวนแม่สักหน่อย
ใช่
นั่นดิเพราะเราอ่ะก็คุยอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปคุยตรงนู้นกวนแม่ซะหน่อย
แม่รู้ว่าไม่ได้มาคุยตรงนี้แต่เสียงมันดังรบกวนสมาธิแม่แม่จะดูซีรีส์
เอาเหรอ มันรบกวนแม่เหรอ
อืม
ใช่อะสิเนี่ยแม่ดูไม่รู้เรื่องเลย
แล้วทำไมแม่ไม่ไปดูที่โน้ตบุ๊กของแม่อะ
นั่นดิ เนี่ยที่พวกเราน่ะ
ก็โน้ตบุ๊กอะจอมันเล็กมันเห็นหน้าพระเอกสุดหล่อของแม่ไม่ชัด
โอ้ยพระเอกสุดหล่องั้นแม่ก็ดูของแม่ไปส่วนพวกเราจะคุยตรงนี้ต่อ
คุยต่อเจ๊แล้วดูไหนดีอะ
นั่นดิ พรุ่งนี้ได้ไหม
เออ
ดู
เอาดิ
มันทำ
ว่าง
มีอารมณ์ดูแล้ว
ดึกๆหน่อยไหม
เสียอารมณ์กำลังดูซีรีส์เพลินๆจะทำยังไงให้เด็กๆออกมาจากในออฟฟิศได้นะ ทำยังไงดี อ๋อ ทุกคนคะใครที่ขอห้ามออกนอกบ้านมา1วันเดี๋ยววันเนี้ยแม่แพนจัดให้ เสียงดังกันนักใช่ไหม ได้
เออ นี่เจเห็นหลังเซ็นทรัลอ่ะเขามีบ้านลมมาเปิดอ่ะ
อ๋อ เออใช่ เพื่อนน้องไปเล่นอ่ะ เพื่อนน้องบอกว่าโคตรใหญ่อ่ะ
เออเจ๊ก็เห็น
จริงเหรอ
นี่
เออ
เด็กๆมีอะไรจะมาบอก
มีอะไรแม่
นั่นดิมีอะไรแม่
อืมมีแหละ
แม่ลืมบอกไปว่าวันเนี้ยมี challenge เนี่ย FC ขอมานานมากแล้วเนี่ย
ฮะ challenge
อีกแล้วเหรอ
challenge อะไรอีกอะแม่
ก็ challenge ห้ามออกนอกบ้าน1วันไง
ห้ามออกนอกบ้าน
เอ้าก็พวกเราก็อยู่ในบ้านอยู่นี่ไง
ไม่ใช่ อันเนี้ยมันออฟฟิศแต่ถ้าจริงๆแล้วอ่ะห้ามออกนอกบ้านอันนู้น
ฮะ หมายถึง ให้พวกเราอยู่ในบ้านแล้วห้ามออกมาเลยนะ
ใช่ พวกเราก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านจะทำอะไรก็ได้ แต่ห้ามออกนอกบ้าน1วัน
โอ้ challenge นี้มันก็ไม่ได้ลำบากนะ
ใช่ ก็ไม่ลำบากนะงั้นก็จัดให้ FC ซะ
งั้นก็ไปดิอยู่ในบ้านก็ได้
งั้นไปดิ
challenge ห้ามออกจากบ้าน1วันไป
เย็ดแผนนี้นี่สุดยอดจริงๆ ทุกคนคะแม่แผนจัดให้แล้วนะคะห้ามออกนอกบ้าน1วัน challenge เนี่ยถูกใจแม่แพนจริงๆเลย
นี่ทุกคนรู้สึกว่ามันแปลกๆปะ
แปลกไงเจ๊
ก็แล้วทำไมแม่ไม่บอกพวกเราตั้งแต่ทีแรกอะ
เจ๊คิดมากแม่เขาคงลืมมั่ง
ใช่แม่คงเพิ่งนึกได้มั้ง
อ๋อแม่คงเพิ่งนึกได้มั้ง แล้วเราจะทำอะไรกันดีอะอยู่แต่ในบ้าน
นั่นดี
เล่นลูกโป่งกันไหม
โอ้น้องชวนเทเจ๊เล่นลูกโป่งโอ้โหเรียกกับเจ๊โตนะเล่นไปเจ๊
ไปเถอะดีกว่านั่งเฉยๆ
เอ้าต่ออะไรอ่ะเจ๊ไปดิ
โอ้โหเมื่อกี้ยังบอกว่าโตเลยไปคนแรกเลยเนี่ย
เจ๊ไปเถอะเดี๋ยวไม่มีอะไรทำเอาไป
I'm a little too into you. Got my head over my shoes, but I like it, I like it. I'm a little too into you. Got me up over the moon, but I like it, I like it. I'm counting colors in your eyes. I'm losing track of all my time. It's like I'm high. Tried not to slip into your blue, but I've been slipping into you. The floor is ice. Ooh, I should know, I should know, I should know better. But that's no fun. So ooh, let me down, light as a feather. When you're done, I'm a little too into you. Got my head over my shoes, but I like it, I like it.
I'm a little too, little too into you. Got me up over the moon, but I like it, I like it. My head is looping over you like at the bar in my room. It's all the time. But
โอ้ยพระเอกอะไรเนี่ยหล่อวัวตายควายล้มขนาดเนี้ยแม่ชอบ
พอแล้วน้องแพ้บ่อยแล้ว
ก็ช่วยไม่ได้น้องช้าเอง
จริง
<laughs> ก็น้องตัวเล็กอะเป็นอย่างอื่นเล่นบ้างดีกว่า
ไปอย่างอื่นแล้วเล่นอะไรอ่ะ
ใช่เล่นแหละ
ต่อยมวยแข่งกันดีกว่านู่นอะ
ฮะ ต่อยมวยเนี่ยนะ
ใช่ใครต่อยได้เยอะสุดคนนั้นชนะใครต่อยได้น้อยสุดคนนั้นโดนลงโทษ
เออเอาเปล่า
ได้ก็มาดิ
จัดไป
มาเจ๊ก่อนเลย
จับเวลาคนละ1 นาทีน้องเปิดให้เจ๊เลย
I'm a little too, little too into you. Got my head over my shoes, but I like it, I like it.
เจ๊ เริ่ม
I'm a little too, little too into you. Got me up over the moon, but I like it, I like it. I'm counting colors in your eyes. I'm losing track of all my time. It's like I'm high. Tried not to slip into your blue, but I've been slipping into you. The floor is ice. Ooh, I should know, I should know, I should know better. But that's no fun. So ooh, let me down, let me down, light as a feather. When you're done, I'm a little too, little too into you. Got my head over my shoes, but I like it, I like it. I'm a little too, little too into you. Got me up over the moon, but I like it, I like it. My head is looping over you like at the bar in my room. It's all the time. Butterflies making a home inside my chest, ruin my life, but it's the best out of my mind.
โคตรเหนื่อยเลย
ไหนบอกไหวไง
เป็นไงล่ะหอบเล็ก
เหนื่อยจริง
เออ นี่ แม่อยู่ไหนอะยังไม่เห็นแม่เลย
เออนั่นดิตั้งแต่แม่ให้เราทำ challenge ก็ไม่เห็นแม่เลย
เออ
นั่นดิอยู่ในออฟฟิศหรือเปล่า
เอออยู่ในออฟฟิศแน่เลยไปดูดิ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง นั่งทำอะไรอ่ะ
นั่นดิ
ดูซีรีส์อยู่เหรอ
โอ้โห มุมไหนก็หล่อพระเอกคนนี้
ชัดเลย
เขาว่านะพวกเราอ่ะโดนแม่ต้มแล้ว
แม่ต้องหลอกพวกเรามาทำ challenge เพื่อมาแอบดูซีรีส์แน่เลย
งั้นครั้งหน้าพวกเราอ่ะต้องหลอกให้แม่ทำ challenge บ้างแล้ว
งั้นทุกคนอยากให้แม่แพนทำ challenge อะไรคอมเมนต์มาบอกพวกเราเลยนะคะเดี๋ยวพวกเราจัดให้
ใช่ครับคอมเมนต์มาเยอะนะ โดนแน่